สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย 7:30 นาที
อยู่ชิดติดขอบชานชาลาที่ 2รถข้างชานชาลาที่2ระมัดระวัง
รถ ดีเซลราง สุพรรณบุรีกรุงเทพโอ้โหผู้คน โอ้ยเต็มเกือบทุกตู้เลยครับ นี่น่าจะมาจากหนองปลาดุกกรุงเทพนะฮะแต่ป้ายข้างรถจะเป็น สุพรรณบุรีกรุงเทพ เข้าเทียบชานชาลา2สถานีบางซื่อ เป็นรถชานเมืองนะฮะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานี
โอ้จอดไกลเลย
ชุมทางบางซื่อก็ลงจากขบวนรถบนบดูสิ่งของสัมภาระของท่าน
ก็เดินทาง
ที่วางอยู่ในหิ้งหรือใต้มานั่งที่นำติดตัวมาไว้ให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ
ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็
สำหรับผู้โดยสารมีโทรศัพท์ขบวนรถที่นี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
สถานีสามเสนแล้วก็สถานีกรุงเทพ เป็นสถานีต่อไป
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
ฟังเสียงประกาศนะฮะ
สามเสนที่อยู่รถโรงพยาบาลรามาธิบดีป้ายอยู่รถยมราชสถานีกรุงเทพค่ะ
อ๋อหยุดอันนี้ด้วยนะฮะหยุดที่ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาแล้วก็ป้ายหยุดรถ ยมราชด้วยแล้วสุดท้ายก็คือสถานีกรุงเทพ ที่จะหยุดรถ เตรียมตัวออกไปแล้วครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน